เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม AK ครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการ Switch Up ใช้คำว่า Switch Up ในโจนรีวิวแล้วกันนะครับผมมันก็คือ Switch Up นั่นแหละแต่ก็เป็นโจนรีวิวด้วย <laughs> นะครับผมก็เป็น part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม part แรกเนี่ยเราทำในส่วนของรีวิวจอยทั้ง 3 ตัวใช่ไหม Iine ด้วยนะครับผมแล้วก็ part ที่ 2 เป็นเกี่ยวกับรีวิว The Legend of Zelda นะครับผมและใน part ที่ 3 นี้นะครับผมเราก็จะมา unbox เจ้าตัวนี้กันนะครับผมเห็นจากโลโก้แล้วใครๆก็น่าจะ พอจะ get นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมก็อันนี้คือ Iine นั่นเองนะครับผมถามว่าเอ้ย Iine อะไรอีกนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา เปิดนะครับผมเจ้าตัว Iine Elite Joy Pro Elite Joy แม้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมซึ่งเป็น product ใหม่ของ Iine นะครับผมที่ได้ เรียกว่าไงดีล่ะเดี๋ยวเอานี้เอาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะโครงเครงนะครับผมที่เขาได้ผลิตออกมานะครับผมเป็นลายของ The Legend of Zelda นะครับผมคือถามว่าแบบเอ้ยแค่เปลี่ยนลายเนี่ยมันต้องซื้อใหม่เหรอทำไมผมต้องซื้อใหม่ด้วยนะครับก็หลักๆแล้วที่ต้องซื้อจอยมาใหม่นะครับเพราะว่าจอยArceus เนี่ย เริ่มมีปัญหานะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของปุ่มนะครับมันหยุมลงไปมันบุบลงไปนะครับแต่ว่าพอผมกดซื้อเจ้าตัว Iine ตัวนี้แล้วเนี่ย มันหายบุ่มเลยเว้ยผมก็งงมันเหมือนกันว่ะนะครับมาเปิดยังไงล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยอ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับนี่ อย่างเท่แถมอะไรมาด้วยเนี่ยอ๋ออนาล็อกอุ้งแมวนะครับ ปุ่มครอบจอยนะครับผมแถมมาให้ด้วยนะฮะ แต่ดูสภาพแล้วไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามีฝุ่นเหลือบลิ้นไลนะครับนี่เลยครับผม จอย Iine ตัวใหม่นะครับ for Switch นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกับตัวเก่ายังไงนะเดี๋ยวผมจะเอามาวางเทียบกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รีวิวอะไรขนาดนั้นนะครับเราจะแค่ unbox นะครับผมแล้วก็เทียบ feeling ความรู้สึกแรกนะครับผมของการจับเจ้าตัว Iine ตัวใหม่นะครับผมอันนี้เป็นตัวใหม่นะเป็นตัวใหม่นะครับผม เขามีการปรับเปลี่ยน ปุ่ม mechanic อะไรพวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวดูกล่องก่อนนะครับผม นี่นะฮะชื่อว่า Elite Plus Joypad นะครับผมก็เป็นตัวที่ เป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้าตัวนี้ละกันนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับผมอันนี้เป็นลายZelda Tears of the Kingdom นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมตื่นเต้นนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่า ข้างในหน้าตามันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแพงกว่าเจ้าตัวนี้นะตัวนี้ 1,200 ไอเนี่ย 1,600 นะครับผมราคาแบบปกตินะ นะครับอ่ะมา 3 2 1 ชึบ อุ้ย อันนี้ก็มีคู่มือนะครับผมเป็นคู่มือของ เจ้าจอยตัวใหม่นี้นะครับ มา ดูซิ ว่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปนะผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะ มันเอาเรื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีจอยมาให้1คู่แล้วก็มีสายให้ด้วยนะอันเก่านี่รู้สึกจะไม่ได้แถมสายมามั้งนะครับเป็นC2A นะครับผม C2A ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะครับผม อ่ะ มาเดี๋ยวลอง feeling ดิลักษณะของ วัสดุนะครับ เรียกว่าไงดีล่ะถ้าสังเกต Arceus เนี่ยมันจะลงลายแป๊บนิดเดียวใช่ไหมอันนี้ลงลายเต็มนะครับผิวสัมผัสของเจ้าตัว Iine ตัวใหม่เนี่ยก็จะลื่นกว่านะส่วนด้านหลังเขาก็ทำมาเหมือนกันเลยครับวัสดุเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม แล้วก็เขาจะมีปุ่ม assign นะครับผมมาตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม มี Turbo กับScreenshot นะครับผม ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น Turbo นะครับกับปุ่ม Home นะซึ่ง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Map กับปุ่ม Turbo เหมือนกันนะครับผม ใช่ๆแต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะครับ เป็น Map กับ Turbo เหมือนกันนะครับผม ส่วน อันนี้ให้ลองฟังเสียงดูนะ ได้ยินใช่ไหมเสียงเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวใหม่นะครับเขาบอกว่าใช้แบบ mechanical เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ย เสียงดีมากนะครับเสียงเหมือนอารมณ์แบบคุณคลิกเมาส์อ่ะ เจ๋งนะครับมาดูของ Iine ตัวเก่านะครับ ได้ยินปะ มันจะเป็นเสียงแบบเสียงกดธรรมดานะครับก็แล้วแต่คนนะ ผมชอบเสียงตัวนี้ดีเหมือนคลิกเมาส์แต่ว่าถ้าแบบ feeling เหรอ ผมว่าผมแอบชอบตัวเก่าอ่ะ ผมแอบชอบตัวเก่าแต่ตัวใหม่ ก็แปลกดีนะครับ เสียงกดปุ่มก็ เหมือนเดิมนะปุ่มพวกนี้เหมือนเดิม กดอนาล็อก เสียงอนาล็อกเนี่ยจะชัดนะครับผมลองกดของ Iine อันเก่าดูนะ ปุ่มเขาจะแข็งๆนะครับผม แต่พอมาเป็น Iine ตัวนี้ จะนิ่มๆเงียบๆนะครับผม แม้แต่ D-pad ก็เหมือนกันนะกดแล้วมันจะแบบ ไม่ได้เป็นเสียงแบบ ลองฟังของตัวเก่านะ เสียงเขาจะแบบตึบๆๆเบาๆนะครับอันนี้ก็จะแบบดังๆหน่อยมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงคลิกอะ ก็เจ๋งดีนะ ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับผม ข้างนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับผมแต่ว่า ไฟแม่งติดเฉยเลย <laughs> คือมันแพ้แล้วเหรอใจเย็นนะกูยังไม่ได้แพ้เลยนะครับนี่นะผมรู้สึกว่านะจากที่ลองแบบกดดูใช่ปะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยมีแบตเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับผม ปุ่มนี้เนี่ยมันก็เป็นเสียงคลิกเหมือนกันนะ เสียง mechanic นะครับผม แต่บางปุ่มไม่เป็นเว้ย พวกแบบปุ่มเนี้ย 4 ปุ่มเนี้ยไม่ ปุ่ม 2 ปุ่มนี้ไม่นะครับ นอกนั้นจะเป็นเสียง mechanic หมดนะครับผม อ่ะ มาลองเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับผม Switch ของผมนี่ก็ เปลี่ยนเคสมาใหม่นะครับผม เป็นเคส Zelda นะ อ่ะ มาลองเสียบกันดูนะครับ จะหรูหราหมาเห่าแค่ไหนนะครับ อ่ะ feeling เดิมไหม เหมือนเดิม ผมคิดว่า feeling เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่พอแบบเขาสกรีนลายทั้งแผ่นอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบรู้สึกว่า มันลื่นดีนะครับ ผมชอบ texture อย่างนี้ดีนะฮะ ไหนลองปลุกเครื่องดิ ปลุกสิลูก โอเคนะ ปลุกได้เลยนะ เสียงกดเสียงอะไรมันดูแปลกดีครับ เออแปลกแปลกแปลก feeling นี้ไม่เคยแบบสัมผัสมาก่อนนะครับผม จริงๆมันก็คือปุ่มเดิมๆนั่นแหละนะ โอ้ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ ตรงอนาล็อกเนี่ยเขาจะเป็นยางใช่ไหม แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนทำเป็นรูป cross hair ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวเก่าเหรอ ตัวเก่าก็เป็นยางนะ แต่ว่ายางเขาจะดูแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูแข็งๆอ่ะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ จับแล้วมันนุ่มดีนะครับผม ส่วนไอ้ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะ ข้างใต้ก็ตัดไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเอาไว้ตั้งเครื่องได้แบบนี้นะครับผม เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะไหนมาลองดูซิเฮ้ยผมว่ามันโอเคเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองเซตปุ่มกันดีกว่านะครับผม เซตปุ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่มตรงนี้นะ เป็น map นะครับด้านบน ผมจะลอง map กับปุ่ม X ดู ทีนี้พอผมกดปุ่มหลังนะครับผมมันก็จะเป็นปุ่มกระโดด ผมลองเปลี่ยน map เป็นปุ่ม B นะครับ มันก็จะเป็นปุ่มวิ่งให้นะครับผมเนี่ยผมไม่ได้วิ่งอะนะ ไม่ได้กดวิ่งแต่ว่า กดปุ่มด้านหลังเอานะครับผม คือรูปทรงก็ทำมาเหมือนอันเก่านะ แต่ว่าเขาได้แบบปรับเปลี่ยนในเรื่องของ mechanic ข้างในนะครับผมที่มันเป็นแบบว่าเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็น mechanical นะครับผม ถามว่าดีไหม เอานะ feel ตอนนี้ก่อน ผมว่าจริง ๆ แล้วอะ ถ้าอยากอัปเกรดอะมันก็ได้แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบมี iine ตัวเก่าอยู่นะครับ แล้วแบบ เอ้ย ควรซื้อตัวนี้ไหมณตอนนี้ผมยังคิดว่าไม่นะ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันคล้ายๆเดิมนะ มันแค่แบบเปลี่ยนเสียงกดอะไรเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยละกันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเปลี่ยนสีมันปุ่มยังไงเทอร์โบนะครับผม แล้วก็ไอ้นี่ลงไปนะครับผมเทอร์โบกับตัว อนาล็อกนะครับผมสมมุติผมจะเปลี่ยน อันนี้ใช่ไหมเทอร์โบแล้วก็ กดไม่ถนัด เห็นไหมไฟก็จะเปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบ รุงๆอุ้ยตรงขอบนี้มันมีแสงด้วยนี่หว่ากูเพิ่งเห็น เฮ้ย สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป คือผมว่ามันสวยกว่าอันเก่าอีกนะ ลองมาเทียบกันไหมเออเดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่อันเก่านะ ชึบ โอเคนะครับ มันก็ใส่เล่นได้นะ อันเก่าเนี่ยมันจะมีสีแค่มีแสงแค่นี้นะครับผม แต่ว่าอันใหม่เนี่ยเขาจะมีแบบมีขอบด้วยเฮ้ยมันสวยว่ะ แล้วก็เนี่ยตรงปุ่มต่างๆ ก็จะเรืองแสงออกมาด้วยนะครับผม เป็นแบบว่า RGB อ่ะเออนะครับ แล้วก็ไอแสงตรงนี้ผมว่าเขาทำมาดีนะ เพราะว่า มันนานแล้วอ่ะเนี่ยผมใช้มาเป็นปีแล้วนะ มันก็ไม่ได้ดูแบบสีจางสีอ่อนอะไรเลยนะครับสำหรับตัวเก่านะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแบบสีส้มนะครับผมเป็นแบบ plain นะฮะ แล้วก็เป็นสีขาวนะครับผม สีน้ำเงิน ผมว่าก็ต้องสีเขียวว่ะอุ้ยนี่สีแดงเว้ยเท่เออนะครับ สีทองทองหน่อยเหลืองๆนะครับผม แล้วก็สีเขียวนะครับผมก็จะมีสีประมาณนี้นะผมทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของ vibration กันดีกว่านะครับผมตัว ความสั่นนะครับผมเขาบอกว่าให้เรากด อ๋อ vibration มันคือไอ้ปุ่มด้านหลังเนี่ยมันไม่ใช่เทอร์โบแล้วเว้ย ปุ่มเนี้ยมันคือ vibration ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดดูนะ เออว่ะ มันเปลี่ยนการสั่นจริงว่ะ ดูเหมือนมันสั่นมีมิตินะ มีมิติกว่าแบบตัวเก่าอ่ะ ผมรู้สึกว่าตัวเก่ามันแบบ มันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับผมเอาเผื่อเทอร์โบทิ้งไว้ เทอร์โบกับ B เอาออก เอ้ย เอาเทอร์โบออกก่อน เฮ้ย cancel turbo ไงวะ <laughs> cancel turbo ยังไง อ๋อ cancel turbo ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการกดเทอร์โบค้างไว้นะครับผม 5 วิ แล้วมันจะสั่นนะครับผม มันจะสั่นหน่อยนึง อันนี้ก็ cancel turbo แล้ว เฮ้ย ผมว่าเขาทำใหม่มาใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเรื่อง full review เนี่ย เดี๋ยวเรามาทำวิดีโอกันอีกทีนะครับผม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเป็น first look ไปก่อนนะครับผมก็ถือว่า สวยเลยนะ ผมค่อนข้างชอบนะครับผมด้วยแบบ feeling อะไรต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ ความสวยงามเนาะเออมันดีขึ้น feeling การจับดีขึ้นนะครับผมถ้าเทียบกับตัวเก่านะ ซึ่งถามว่าสำหรับผมถ้าได้แนะนำนะว่าควรจะ ซื้อมาไหมถ้าสมมุติว่าแบบมีงบอยู่นะครับผมก็ถ้าไม่เคยมี iine ก็ซื้อตัวนี้ได้นะครับผมว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีเลย แต่ว่าถ้ามี iine อยู่แล้ว แล้ว iine ไม่ได้เป็นอะไรก็ใช้ตัวเก่าก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตัวของรูปลักษณ์มันเหมือนเดิมเลยนะครับผมแค่ว่ามันเปลี่ยนในเรื่องของฟังก์ชันข้างในแล้วก็วิธีการใช้นะครับผมแล้วก็อะไรก็ improve ขึ้นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของระบบสั่นที่ผมรู้สึกว่ามันสั่นมีมิติดูดีกว่าสั่นอันเก่าอ่ะอันเก่ามันจะสั่นแข็งไปหน่อยนะครับผมเออมันเน้นแรงอ่ะอันเก่า อันนี้มันจะดูแบบนุ่มนวลมีมิติก็แล้วแต่คนชอบละกันนะครับผมโอเคถ้างั้นก็part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน full review นะครับผมเดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูแน่นอนนะครับผมโอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับไปละ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมโดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา20 บาท30 บาทและ50 บาทครับส่วนวิธีที่2นะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผมส่วนวิธีที่3นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ QR code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ